9 อาการเสี่ยงโรคซึมเศร้ามีอะไรบ้างมาฟังทางนี้ครับ อาการที่1นะครับอาการเศร้าหดหู่สิ้นหวังครับ อาการนี้นะครับจะเป็นแทบทุกวันตลอดทั้งวันครับ ข้อที่2นะครับหมดความสนใจ หมดความเพลิดเพลินกับกิจกรรมที่เคยชอบครับ ไม่เข้าสังคม ไม่ชอบทำงานอดิเรกข้อที่3ครับจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างมากครับบางคนนะครับที่มีอาการนะครับก็จะกินอาหารเพิ่มมากขึ้นครับ และบางคนนะครับก็อาจจะไม่อยากรับประทานอาหารเลย ข้อที่4นะครับมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการนอน อันแรกนะครับคือนอนมากเกินไปครับ หรือบางคนนะครับก็อาจจะนอนไม่หลับเลยครับข้อที่5ครับรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงครับ แม้ว่านะครับจะนอนหลับพักผ่อนเพียงพอแล้วก็ตามครับ ข้อที่6นะครับรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่ารู้สึกผิดครับ คิดถึงแต่เรื่องเดิมๆที่เคยผ่านมาแล้วครับ และรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าครับ ข้อที่7ครับสมาธิลดครับ ความคิดช้าครับตัดสินใจลำบาก เพราะว่ามีปัญหาที่ความมั่นใจของเราลดลงครับ ข้อที่8ครับบางคนมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปครับ อย่างเช่น บางคนก็มีความรู้สึกกระวนกระวายใจครับ หรืออยู่ไม่สุข และบางคนนะครับก็มีพฤติกรรมก็คือมีการเคลื่อนไหวที่ช้าลงครับ ข้อที่9ครับคิดถึงเรื่องตายอยากฆ่าตัวตายครับ ถ้าหากเพื่อนของเรานะครับ หรือคนใกล้ชิดของเรานะครับ มีอาการที่พูดถึงเรื่องแต่แบบนี้อยู่นะครับ รีบพาไปพบแพทย์โดยด่วนครับ